สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ขออนุญาตลงขาย Toyota Altis นะครับผม ปี 2014 โฉมหน้า 2017 ครับผม ตัวนี้นะครับได้มาเมื่อวานนะครับผม ก็ทดลองขับทางไกลแล้ว 465 กิโลปกตินะครับผม สนใจก็มาชมหรือมาดูก่อนได้นะครับ ราคา 139,000 บาทนะครับผม เลขสวยนะครับผม มีประกันชั้น 3 มีใช้น้ำมันและ LPG 2 ระบบนะครับ เป็นระบบหัวฉีด หากพี่น้องที่อยากได้นะครับผมก็มาดูได้ ดูรถที่สุรินทร์นะครับผม อำเภอรัตนบุรีนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องดูล้อแม็ก โอ้ อันนี้มันนอนไอ้คลุมล้อไว้เลยนะครับ ภายในประมาณนี้นะครับผม นี่ อดีตเคยเป็นรถรับจ้างมานะครับผม กุญแจสำรองแค่ลูกเดียวนะครับ ตัวนี้ ฟิล์มติดให้แล้วนะครับผม บอดี้คอนโซลสวยนะครับ เพดานนะครับทำให้แล้วนะครับ หล่อเลย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ช่วงล่างดี 139,000 บาทนะครับ ก็หากพี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้มาดูได้นะครับ รถเราอยู่ที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับผม ตัวนี้ระบบที่สี่ล้อครับ ไฟฟ้าปกติทุกบาน กระจกหน้าหลังเดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ นี่หน้าสวยๆหล่อๆเลยครับ ขับดีครับคันนี้ขับดีนะครับ ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่มีรถใช้ในครัวเรือนนะครับ ไว้ส่งบุตรหลานไว้ซื้อกับข้าวนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับ Toyota Altis 2014 โฉมหน้า 2017 ครับผมคันนี้น้ำมันและ LPG ครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับล้อแม็กซี่สวยนะครับผมนะครับเอาไปไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วนะครับผมใช้งานหาเงินเติมน้ำมันอย่างเดียวเติมน้ำมันเติมแก๊สอย่างเดียวเลยนะครับนี่นะครับฝากไปด้วยนะครับกับทุกท่านที่ยังไม่มีรถใช้นะครับ มาดูก่อนได้นะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับกระจกบานหน้าเดิมนะครับนี่ภาษี 69 นะครับ ปี 14 นะครับผมอ่ะคลิปนี้ขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพราะว่าจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ได้ละเอียดเยอะก็เป็นเครื่อง1,600นะครับผมตัวนี้เครื่อง1,600นะใช้น้ำมันและ LPG สองระบบเป็นระบบหัวฉีดนะครับฝากกันด้วยนะครับ 0933736126 นะครับ 0933736126 ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ